มีความคิดเห็นอย่างไรกรณี ที่ท่านพระอาจารย์ต้นที่ท่านเคยกล่าวถึงในคลิปก่อนๆว่า ท่านพระอาจารย์ต้นจะเป็นส่วนหนึ่งแห่งแกนหลักในการนำหลักธรรมของพระศาสดาไปเผยแผ่ให้กระจรกระจายสู่สาธารณชนให้เข้าถึงได้โดยง่าย ตอนนี้ถูกพระมหาเถระ เรียกตัวไปสอบ และสรุปว่าให้เป็นการกระทำที่ผิดเผยแผ่ที่ผิด ก็ถือเป็นเรื่องธรรมดาสามารถเกิดขึ้นได้นะ มันเป็นเรื่องธรรมดาที่พึงเป็นไปตามเหตุเป็นไปตามปัจจัย ท่านพระอาจารย์ต้นที่เคยกล่าวไว้ ผมเองก็ไม่ได้รับรองโดยตรงนะฮะเพียงเทียบให้ฟังตามนิมิตที่มันเกิดมีเพราะในนิมิตที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของผมที่อยู่ในความสงบแล้วไปเจอนิมิตบางอย่าง ในเรื่องทั้งหมดของนิมิต 95% เป็นเรื่องที่เป็นไปที่เทียบเคียงดูแล้วมันถูกต้อง 95% ในชีวิตของผม และใน 95% นั้นมันมีส่วนแห่งการพยากรณ์ถึงท่านพระอาจารย์ต้น ว่าท่านจะเป็นบุคคลผู้สามารถเป็นส่วนแห่งแกนหลัก ในพระศาสนาในยุครัชกาลที่ 10 ที่จะเผยแผ่หลักธรรมให้กระจรกระจายไปสู่สาธารณชนได้โดยง่ายโดยท่านจะประยุกต์บางส่วนบางอย่างแห่งหลักธรรม ไม่ได้ทำให้เสียแต่ให้เป็นไปเพื่อการเข้าถึงง่าย เอาความง่ายยื่น หรือเป็นองค์ประกอบในการให้เข้าถึงบุคคลผู้อยู่ระดับต่ำยุวชนระดับกลางเยาวชนและระดับสูงขึ้นมาในเชิงของนักวิชาการ ผู้ใฝ่ความรู้ผู้ใฝ่ธรรมให้สามารถเข้าถึงธรรมได้โดยง่าย นี่คือสิ่งที่เป็นไปในองค์พยากรณ์ดังกล่าวที่ผมเห็นมาเลยนำมาฝากท่านให้รับฟังไว้สัก 1% ไม่ได้บอกว่า 99% ต้องเชื่อ 99% ให้ทิ้งไปแต่ให้รับฟังไว้สัก 1% กันพลาดกันเหนียวแค่นั้นเอง และในกรณีที่ท่านถูกสอบจากมหาเถรสมาคม ก็ต้องดูว่า กระบวนการสอบเป็นไปโดยถูกต้องโดยธรรมหรือไม่ เพราะในกระบวนการที่ตรวจสอบพระศาสดาเคยฝากไว้ว่าถ้าจะตรวจสอบว่าใช่คำสอนของพระศาสดาหรือไม่อย่างไรนั้นให้ตรวจสอบลงไปใน2เรื่อง สุเตโอสาเรตพัง นี่คือเรื่องหนึ่งเรื่องที่2วินเยสันทเสตพัง คือให้เป็นไปในเรื่องของโอสาเรและสันทเส อย่างลงสอบลงตรวจสอบในส่วนแห่งธรรมวินัยถ้ามันเข้าได้ในส่วนแห่งธรรมและวินัย ธรรมและวินัยของพระศาสดาเป็นไปเพื่อการประกอบตนให้ออกจากทุกข์ ไม่ได้ประกอบตนให้มัวเมาจมอยู่กับทุกข์หลักธรรมใดวินัยใดที่เป็นไปเพื่อการนำตนออกจากทุกข์ได้นั่นคือเรื่องถูกต้องโดยธรรมเป็นเรื่องในแนวไม่ใช่เรื่องนอกแนว คำสอนใดๆที่ใครนำมาเล่าต่อ สานต่อหรือไปประยุกต์ต่อแต่เป็นไปเพื่อการนำคนออกจากทุกข์นำตนออกจากทุกข์เป็นไปเพื่อประโยชน์ชนของมหาชนทั้งหลายเพื่อประโยชน์สุขของมหาชนหรือเทวดาอินทร์พรหมก็แล้วแต่นั่นเป็นไปเพื่อความถูกต้องโดยธรรม อย่างแล้วโดยธรรมเป็นไปเพื่อการดับทุกข์ได้ออกจากทุกข์ได้ถูกต้อง วินัยใดที่เป็นไปแล้วอย่างลงแล้วนำตนออกจากทุกข์ไม่ให้ไปสยบมัวเมาลุ่มหลง นั่นเป็นไปเพื่อการดับทุกข์ได้โดยตรงนั่นก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องโดยธรรมแล้วอย่างลงโดยธรรมสอบลงโดยธรรมและโดยวินัยไม่พึงรับรองและไม่พึงคัดค้านอย่าพึงรีบรับรองหรือคัดค้าน นี่คือเรื่องกรณีที่พระศาสดาฝากไว้ฉะนั้นในเรื่องของพระอาจารย์ต้นก็ต้องฟังไว้เป็นกลางๆอย่าพึงรับรองท่านโดยตรง และอย่าพึงคัดค้านท่าน ถ้ากลุ่มของบุคคลผู้เรียกไปสอบ กลุ่มพระมหาเถรสมาคมเรียกไปสอบถ้าสอบโดยธรรมอย่างลงในธรรมอย่างลงวินัยเทียบเคียงแล้วเป็นไปในส่วนแห่งธรรมที่ถูกต้องเป็นไปเพื่อคนออกจากทุกข์ได้ เป็นไปเพื่อการแก้ปัญหาสังคมทั้งกลุ่มชนในส่วนยุวชนเยาวชนหรือกลุ่มวิชาการก็แล้วแต่ ถ้าไปแก้ปัญหาของคนเหล่านั้นได้แก้ปัญหาทางจิตวิญญาณได้นำคนเหล่านั้นออกจากทุกข์ได้บ้างออกจากปัญหาออกจากความขัดแย้งเหล่านั้นได้บ้างถือว่าเป็นความชอบ เป็นไปเพื่อความดับทุกข์ได้เป็นธรรมวินัยที่เป็นไปเพื่อการนำคนออกจากทุกข์นั่นคือจุดประสงค์ของพระศาสดานั่นเป็นส่วนแห่งพุทธประสงค์ อย่างลงในธรรมอย่างลงในวินัยเป็นไปเพื่อการนำออกจากทุกข์ได้อนุมัติผ่าน แต่ถ้าอย่างลงแล้วตรวจสอบแล้ว แม้บุคคลเหล่านั้นจะกล่าวธรรมมาดีประณีต จะเป็นเถระผู้ช่ำชองเชี่ยวชาญ ถนัดกล่าวได้คล่องปากขึ้นใจในธรรมวินัยของพระศาสดายังไงก็ช่าง ถ้าไม่เป็นไปเพื่อการนำตนออกจากได้ถือว่า ยังไม่น่าจะโอเค ในส่วนที่กลุ่มพระเถระที่มากล่าว และเรียกท่านพระอาจารย์ไปสอบ ก็ต้องมีคุณสมบัติที่เป็นไปในส่วนแห่งพระเถระที่ถูกต้องจริงๆด้วยเพราะพระเถระในส่วนหรือในคำจำกัดความของพระศาสดามีเถระชนิดเดียว มีครั้งหนึ่งที่พระศาสดาบอกว่าภิกษุ ไปตามพระเถระมาให้หน่อย พระเถระผู้มีพรรษา8ผู้มีพรรษา10ผู้มีพรรษา15ผู้มีพรรษา20ไปตามหาพระเถระบริเวณนั้นบอกว่าไม่เจอพระพุทธเจ้าค่ะพระพุทธเจ้าบอกไปตามมาเถอะท่านอยู่ตรงนั้นแหละ ไปตามยังไงอีกรอบหนึ่งก็ไม่เจอพระพุทธเจ้าค่ะ งั้นเจอใครเจอแต่สามเณรพระเจ้าค่ะ เรียกพระเถระของเรามาเถอะนั่นคือพระเถระของเราสามเณรองค์นั้นบรรลุพระอรหันต์ท่านเป็นพระอรหันต์พระเถระในคำจำกัดความของพระศาสดาคือผู้เป็นอรหันต์ เถระคือธีระ ธีระ หรือเสถียร ผู้ที่มีจิตเสถียรไม่เป็นที่ตั้งแห่งทุกข์ ผู้ที่ทุกข์ไม่สามารถย่ำยีบีทาได้ผู้ที่ไม่สามารถสร้างเหตุให้เกิดทุกข์ได้บุคคลนั้นเป็นเถระของพระศาสดาเป็นผู้เสถียรเป็นผู้ธีระหรือเถระเพราะเถระในปัจจุบันมาจากคำว่าธีระธีระคือเสถียรจิตเสถียรไม่มีโอกาสเปิดช่องว่างให้ทุกข์หรือกลุ่มมารเข้ามาย่ำยีบีทาได้นี่คือเสถียรของพระศาสดาเถระหรือธีระของพระศาสดา ถ้ากลุ่มพระเถระที่เรียกบุคคลอื่นมาสอบในนามพระเถระก็ต้องมีคุณสมบัติมีองค์ประกอบสอดคล้อง ในคำจำกัดความของพระศาสดานั่นเป็นเรื่องถูกต้องโดยธรรม แต่ถ้าเรียกมาสอบเขาแล้วตัวเองก็ไม่มีคุณสมบัติที่เป็นเถระหรือเถระในคำจำกัดความของพระศาสดานั่นไม่ต้องไปสอบใครต้องสอบตัวเองสอบตัวเองว่าสามารถนำธรรมของพระศาสดานำทุกข์ออกจากท่านได้เองหรือไม่ถ้ายังไม่สามารถนำคำของพระศาสดาจนนำทุกข์ ออกจากตัวท่านเองยังไม่สามารถปฏิบัติเพื่อเป็นไปเพื่อการพ้นทุกข์ได้อย่าเพิ่งเรียกใครมาสอบเพราะความเป็นเถระของท่านยังไม่ปรากฏเถระคือธีระ พระเถระเจ้าพระเถระเจ้าคือผู้มีจิตอันเสถียร ไม่มีโอกาสจะไปลงในทะเลทุกข์อีกต่อไปเป็นผู้พ้นแล้วจากทะเลทุกข์เป็นผู้มีอิสระจากทะเลทุกข์ การไปเรียกใครมาสอบก็ต้องเป็นเถระหรือถิระโดยจิตวิญญาณต้องเข้าสู่ความเป็นเถระภูมิ แต่ถ้าไม่อยู่ในเถระภูมิเรียกใครมาสอบคุณก็เป็นปุถุชนภูมิ นะฮะจะไปเอาแค่พรรษา สมมุติพรรษาแล้วไปเจาะจงว่านั่นคือเถระโดยตรงนั่นเป็นคำจำกัดความของกลุ่มท่านของกลุ่มบุถุชนหรือปุถุชโนหรือปุถุชน ทำไปได้แต่วิบากอันเป็นที่จะรองรับเกิดขึ้นในอนาคตท่านต้องดูแลเองท่านต้องรองรับตัวท่านเองรับผิดชอบตัวท่านเอง นะฮะคำจำกัดความของพระศาสดาคือเถระหรือถิระผู้มีจิตอันเสถียรเป็นพระอรหันต์อนุเถระคือตั้งแต่โสดาบันสกิทาคาอนาคา มหาเถระหลักคืออรหัตผล ฉะนั้นใครที่ยังไม่ใช่อนุเถระหรือมหาเถระอย่าเพิ่งไปเรียกใครมาสอบอะไรให้มันเป็นเรื่องเป็นราว ถ้าจะสอบต้องสอบและหยั่งลงสู่ธรรมวินัย สุเตโอสาเรตพัง พระสูตรใดๆที่เกิดขึ้นคำสอนใดๆที่เกิดขึ้นจากการรับฟังมาต้องเป็นไปเพื่อการหยั่งลงสู่ธรรมและนำออกจากทุกข์ได้ วินเยสันทเสตพัง อย่างสอบลงแล้วในพระธรรมวินัยเนี่ยเป็นไปเพื่อการนำตนออกจากทุกข์ได้ถือว่าใช้ได้ทั้งหมด เป็นการแก้ปัญหาตนแก้ปัญหาสังคมแก้ปัญหาสังคมโลก มันเป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาถ้าสอบแล้วเป็นไปเพื่อการร้อยเรียงสู่พระธรรมวินัยที่ดีงามอนุโมทนาแต่ถ้าสอบแล้วเป็นไปในส่วนของมิจฉาทิฏฐิเป็นไปในทิฏฐิส่วนตนอยากบังคับอยากจี้อยากจิ้มอยากให้อยู่ในกรอบอยากให้เป็นไปในส่วนที่ตนเองจะได้ประโยชน์จะได้กดข่มได้ถ้าการสอบจะให้เป็นไปเพื่อการอยู่ภายใต้อำนาจตนเป็นไปเพื่อประโยชน์ตนเป็นไปตามทิฏฐิตนนั่นเป็นการสอบที่ยังไม่ถูกต้องโดยธรรมโดยวินัย แต่ถ้าเรียกมาสอบแล้วให้อยู่ในธรรมให้อยู่ในธรรมวินัย แต่ถ้าเรียกมาสอบแล้วเป็นไปตามธรรมและวินัยในส่วนของสุตเตโอสาเรตพังและวินเยสันทเสตพังอนุโลมอนุเคราะห์และอนุโมทนาอย่างยิ่งนั่นเป็นสิ่งที่น่าทำอย่างยิ่งแต่ในกรณีที่เรียกมาแล้วให้จำกัด ข้อวัตรปฏิบัติการเผยแผ่ จะต้องเป็นไปอย่างนี้อย่างนั้น ตามทิฏฐิของตนนั่นเป็นเรื่องที่ยังไม่น่าควร นะฮะถ้าท่านพระอาจารย์ต้นนำคนออกจากทุกข์ได้ออกจากอาการวิตกกังวลได้ออกจากโรคแพนิคออกจากโรคซึมเศร้าได้นั่นก็เป็นประโยชน์ในส่วนของสุขภาพจิตเบื้องต้นแต่ถ้านำคนเหล่านั้นออกจากทุกข์ได้อีกล่ะ คนจำนวนมากมหาชนจำนวนมากสามารถออกจากทุกข์ได้ตามคำแนะนำของท่านอาจารย์ต้น ตามวิธีการปฏิบัติแบบเทียบเคียงใหม่พลิกแพลงใหม่ประยุกต์ใหม่ให้เป็นไปเพื่อความง่ายในการเข้าถึงวัยในการเข้าถึงกลุ่มชน มันเป็นไปเพื่อประโยชน์มหาชนจะไปค้านทำอะไร ในกรณีที่เกิดขึ้นที่เป็นไปอย่างนี้เมื่ออย่างลงแล้วธรรมวินัยนี้ให้เป็นไปเพื่อการออกจากทุกข์แต่ถ้ายังเป็นไปเพื่อการออกจากทุกข์ได้ไม่ใช่เรื่องนอกแนว อนุเคราะห์อนุโลมให้เป็นไปโดยประการทั้งปวง กรณีสอบที่เกิดขึ้นไปเจาะจงว่าท่านพระอาจารย์ต้นสอนว่า พระศาสดาไม่ได้สอนให้นั่งสมาธิ แต่ถ้าไปแยกแยะเป็นวิพัชวาทเข้าไปเป็นเรื่องๆเป็นข้อ ในกรณีนี้ มันก็จะเป็นเหตุที่พึงถูกอยู่ประการหนึ่ง เพราะในเจตนาของพระอาจารย์ต้นนั้นอาจจะเป็นไปในกรณีที่ไปเน้นหรือเจาะจงไปที่พระศาสดาไม่ได้เน้นหรือเจาะจงไปที่ให้นั่งสมาธิเท่านั้นที่จะเป็นสมาธิ สมาธิทั้งหมดต้องเป็นไปในทุกๆอิริยาบถไม่ใช่ต้องไปนั่งจึงจะเป็นสมาธิ สมาธิต้องมีทุกเวลาทุกอิริยาบถ ยืนเดินนั่งนอนให้เป็นสมาธิได้หมดไม่ใช่เจาะจงว่าต้องนั่งถึงจะเป็นสมาธิต้องไปนั่งสมาธิสมาธิสามารถทำให้เกิดมีได้ทุกอิริยาบถทุกๆขณะจิต ใครที่ไปสามารถทำสมาธิเกิดขึ้นในทุกๆขณะจิตมันจะเป็นไปเพื่อการดับทุกข์ได้ นี่คือประเด็นที่ท่านพระอาจารย์ต้นชี้นำประเด็นนี้แต่ถ้าไปตัดเฉพาะว่าพระอาจารย์ต้นไปเน้นว่าพระศาสดาไม่เคยสอนให้นั่งสมาธินั่นก็ยังไม่ควร เพราะสมาธิจริงๆในความหมายของพระศาสดาให้เป็นไปโดยทุกๆอิริยาบถอยู่ดี ท่านพระอาจารย์ต้นก็กล่าวถูกถ้าจะมองไปโซนนี้ในกรณีที่สมาธิจริงๆนะฮะถ้าท่านลงมือปฏิบัติจริงๆวันวันหนึ่งที่จิตท่านสงบ วันวันหนึ่งที่จิตท่านเข้าสู่วิเวกมันจะไปเจอกับธรรมชาติชนิดหนึ่งคือธรรมชาติที่ไม่มีนิวรณ์ สมาธิจะเป็นอุปสรรคต่อนิวรณ์นิวรณ์ก็จะเป็นอุปสรรคต่อสมาธิแต่เมื่อได้สมาธิเกิดขึ้นนิวรณ์มันไม่ปรากฏมันไม่ตั้งอยู่มันมีวันวันหนึ่งที่จิตท่านต้องเข้าไปสู่ความวิเวกได้ ใครที่ไปเจอความวิเวกวันนั้นจะเห็นว่าธรรมชาติแห่งจิตมันไม่มีนิวรณ์ก็มี เดินยืนนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดไม่มีนิวรณ์มาปรากฏรบกวนเลยไม่มีสิ่งเหล่านี้รบกวนเลย นั่นคือสมาธิปรากฏแล้ว สมาธิชนิดนี้เป็นสมาธิที่ไม่ต้องเข้าไม่ต้องออกเป็นสมาธิอนันตการไม่มีการเข้าไม่มีการออกเป็นส่วนของอนันตริกสมาธิหรืออนันตริยสมาธิในบทสวดสมาธิมานันตริกัญญามาหุสมาธินาเตนะสโมนวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง บทนั้นก็ยังปรากฏบ่งบอกเลยว่ามีสมาธิชนิดหนึ่งที่เป็นสมาธิอันปราณีตที่เป็นไปเพื่อการออกจากทุกข์ได้ เป็นสมาธิที่ไม่มีนิวรณ์คือสมาธิในส่วนของอนันตริกสมาธิสมาธิมานันตริกัญญามาหุนี่แหละสมาธิชนิดนี้จะเป็นไปเพื่อการออกจากทุกข์ เป็นส่วนของสมาธิที่อยู่ในมรรคเป็นส่วนของสมาธิที่เป็นองค์ประกอบของโพชฌงค์เจ็ด เพราะในองค์ประกอบของโพชฌงค์เจ็ดมีสมาธิเป็นส่วนประกอบ ในโพชฌงค์เจ็ดที่เป็นกระบวนการแห่งการตรัสรู้หรือบรรลุธรรมเนี่ยมีสมาธิเป็นองค์ประกอบอยู่ในนั้น เมื่อมีสมาธิเป็นองค์ประกอบมันก็จะเป็นไปเพื่อความบริบูรณ์ของวิชชาและวิมุตติ โพชฌงค์เจ็ดยังอาศัยส่วนของสมาธิเลยนั่นแหละสมาธิที่เป็นอนันตการไม่เจาะจงว่าต้องนั่ง ไม่ต้องนั่งเท่านั้นที่เป็นสมาธิแต่ยืนเดินนั่งนอน มีอิริยาบถใดที่เป็นไปเพื่อการเจริญงอกงามทางสติปัญญาอยู่ พิจารณาเห็นอยู่เผชิญทุกข์ได้อยู่ในทุกอิริยาบถนี่สมาธิชนิดนั้นเป็นสมาธิที่ดี ใครที่เข้าถึงสมาธิในส่วนอนันตริกสมาธิหรืออนันตริยสมาธิบุคคลนั้นจะเห็นตามความจริงว่าสมาธิชนิดนี้ไม่ต้องเข้าไม่ออก และเป็นสมาธิที่ไม่อาศัยอิริยาบถ มันเป็นในทุกๆอิริยาบถและควบคุมอิริยาบถนั้นด้วยนี่คือสิ่งที่ประหลาดในส่วนของสมาธิจริงๆในคำจำกัดความของพระศาสดาไม่ต้องนั่ง ถ้าเป็นสมาธิอยู่แล้วทำได้ในทุกอิริยาบถแต่ถ้าไม่ค่อยมีสมาธิค่อยไปนั่งไปหาที่ที่มันเหมาะสมเป็นที่วิเวก นั่นถ้ำนั่นคูหาลอมฟางเรือนว่างเป็นที่โล่งแจ้งที่ที่ปราศจากคนไปรบกวนนั่นเป็นที่ที่จะเป็นไปเพื่อการเจริญสติให้เข้าสู่สมาธิ แต่เมื่อมีสมาธิแล้วค่อยเข้ามาสู่กระบวนการแห่งการเคลื่อนไหวในทุกๆอิริยาบถ ถ้าใครไม่มีไม่เป็นในส่วนของสมาธินทรีย์หรือสมาธิอินทรีย์ค่อยไปปรารภเรื่องนั้นแต่ถ้าใครมีบ้างเป็นบ้างแล้วไม่จำเป็นต้องเจาะจงไปว่าต้องนั่งถึงจะเป็นสมาธิ ทำได้ในทุกๆอิริยาบถเพราะสมาธิควรมีในทุกๆอิริยาบถถ้าจะไปสอบในส่วนนี้ว่าพระอาจารย์ต้นเจาะจงไปว่าพระศาสดาไม่ได้สอนนั่งสมาธิ มันก็ถูกอยู่บ้างนะฮะอย่าพึงตำหนิว่าท่านกล่าวเสีย ในกรณีนี้เป็นส่วนแห่งความถูกอยู่บ้างอยู่ในแนวบ้างที่เป็นไปในเรื่องของการนำตนออกจากทุกข์ได้ เป็นสัดส่วนที่จะเป็นเหตุปัจจัยเพื่อพาตนหรือนำตนออกจากทุกข์ นี่คือเรื่องที่ยังเป็นปกติและใช้ได้อยู่นะฮะไม่ใช่เรื่องเสียหายจะไปมองว่าพระอาจารย์ต้นกล่าวผิด ผิดในมุมมองบางประการที่ท่านไม่กล่าวทั้งหมด แต่ถ้ากล่าวโดยรวมจริงๆมันก็ถูกอยู่ดีเพราะความหมายของศาสดาคืออิริยาบถใดๆมันก็ต้องมีสมาธิไม่เจาะจงเฉพาะว่าต้องนั่งสมาธิ ไปตั้งกายตรงดำรงสติให้มั่นดูลมหายใจเข้าหายใจออก นั่นคือส่วนของการเจริญสติเพื่อเป็นสมาธิ และเมื่อเป็นสมาธิแล้วยังไงก็ได้มาใช้ในทุกๆอิริยาบถอยู่ดี เป็นเรื่องที่ยังไม่ผิดยังไม่คลาดเคลื่อนนะฮะยังใช้ได้อยู่ อย่าไปสรุปให้ท่านเสียอย่าพึงไปคัดค้านและอย่าพึงไปรับรองโดย 100% ให้ท่านทำไปก่อน ถ้าเป็นประโยชน์ต่อโลกเป็นประโยชน์ต่อมหาชนมันก็เป็นความสำเร็จตามพุทธประสงค์อย่าพึงไปกล่าวตำหนิติเตียนหรือคัดค้านกันไปเพราะกระบวนการคัดค้านติเตียนบุคคลผู้กำลังนำความเจริญงอกงามไปสู่ใจคนอื่น มันจะรั้งท่านดึงท่าน ไม่ให้ท่านเจริญงอกงามในธรรมวินัย ขออนุญาตฝากไว้เพียงประการนี้จะสอบใครสอบตัวเองก่อน จะนำความเป็นเถระไปยุ่งกับใครทำตนให้เป็นพระเถระก่อนทำตนให้เป็นพระเถระก่อนก่อนจะไปสอบใคร ในนามแห่งพระเถระหรือมหาเถรสมาคม ท่านมั่นใจหรือยังว่าท่านเป็นเถระได้ถ้ายังไม่มั่นใจในส่วนแห่งคำจำกัดความของพระศาสดาอย่าเพิ่งไปเจาะจงหรือฟันธงให้ใครได้เสียหาย นำความเป็นเถระหรือเถระให้เข้ามาสู่ใจของท่านให้ได้ก่อนแล้วค่อยไปสอบคนอื่นก่อนสอบชาวบ้านสอบตนก่อน ก่อนที่จะจัดการอะไรหรือรั้งอะไรให้เป็นไปเพื่อความไม่เจริญงอกงาม จัดการรั้งตนเองให้ถูกต้องดีงามก่อนให้อยู่ในกรอบ แห่งธรรมวินัยอยู่ในส่วนแห่งสุตตะโอสเรตัพพังและวินเยสันทเสตัพพังถ้าอยู่ในส่วนแห่งสองกรณีนี้เป็นไปโดยธรรมเป็นไปโดยวินัยยังไงก็ถูกต้องโดยธรรม สาธุครับ